สวัสดีครับวันนี้เรา พาน้องอายมาร่วมกิจกรรม กับชาวช้างที่วังทะลุครับ น้องอายครับ นี่ ควานช้างก็กำลังทำ ที่หลบฝนครับ จากสองสามวันที่ผ่านมา เจอพายุ ลมแรงครับ ทำให้ ที่หลบฝน หลุดออกครับ ช่วยกัน ทำ ทางนู้นก็จะเป็นช้างตกงานครับกลุ่มเดียวกันกับน้องอายครับ จะมี น้องอาย สร้อยเพชร ยายทองคูณแล้วก็เอื้องหลวง หลังจากอาบน้ำเสร็จก็ขึ้นมา ข้างบนครับเพื่อกินอาหาร น้อง มาดูน้องอายครับน้องอายเขาทำอะไร อันนี้น้องอายเขาคันตัว อาบน้ำเสร็จเขาก็จะคันเขาก็จะถูกับต้นไม้ คันน้องอาย ถอยอายถอย ถอยเลย ถอยถอยเลย ตอนนี้น้องอายอายุได้ สามสิบห้าปีกว่า เป็นเพศเมียครับ พังน้องอาย ส่วนทางนู้นจะเป็น ช้างตกงานที่มา ร่วมกิจกรรมกันในวันนี้ หลังจากโควิดระลอกสามเข้ามาก็ ชาวช้างตกงานก็ ลำบากมากครับ เพราะช้างในแต่ละวันเขากินเยอะครับ ก็เลยมาร่วมกิจกรรม ขายผลไม้ออนไลน์ ไลฟ์สดขายผลไม้ออนไลน์ เพื่อช่วยเหลือชาวช้างตกงาน มารวมตัวกันอยู่ที่วังทะลุ นี่ก็จะเป็นศาล ประกำและศาลเจ้าพ่อวังทะลุครับ มาดูน้องอายเขาทำอะไรอยู่ครับ น้องอายก็ยังกินหญ้าอยู่ อร่อยไหมน้องอาย อายอร่อยไหม อาย อร่อยไหมครับ อร่อยไหมลูก อร่อยไหม อร่อยไหมครับอร่อยไหมอร่อย เออ เขากิน อย่างน่าอร่อยมาก กินเอากินเอาเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นสับปะรดกับ ต้นหญ้าครับ หญ้าเนเปียครับ โอเคครับตอนนี้ เราชาวช้างตกงาน ที่วังทะลุก็ เสร็จภารภารกิจเรียบร้อยครับ นี่ก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านครับ
แม่ไม่ใส่ออกกล้องได้ไง
ก็เป็น ควานเอื้องหลวงครับ
น้องอายครับ เอฟ ซี น้องอายครับ
อืม เฮ้ย มา
อ่าพ่อควานพรุ่งนี้ใส่เสื้อสีนั้นเด้อนะ
สีแดง
บอกเลยเด้อ
ครับ <laughs> ตื่นแล้วหนูไป <laughs> บ่บุญโบบ่อยู่อยู่โบมันเกล้า
ไปส่งน้องกันนะแม่แม่
อืม
เอฟ ซี กันจอยอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะเนื่องจากว่า ดูดูช้างตามทางพร้อมกับรถมานะอันตราย
ตอนนี้เราชาวช้างที่ตกงาน ที่มาร่วมกิจกรรมกันที่วังทะลุครับ ก็กำลังเดินทางกลับบ้านครับ วันนี้มีช้างมาร่วมกิจกรรมทั้งหมด ยี่สิบหก เชือกด้วยกันครับ นี่เป็นน้องอาย ควานก็จะนั่งอยู่ข้างบน ระยะทาง ไปกลับก็หกกิโลกว่า ค่อยค่อย ไปค่อย เออ เออ อืม ครับนี่ตัวนี้จะเดินเร็วหน่อยครับ
เออไปบุญเด้อฮะบุญไปบ่จะคุย ว่างหูมานาเออ
<laughs> ค่อย เอา เออ ก็เริ่มแซงไปแล้วครับ นี่จะเดินเร็วหน่อยครับ ไปก้อย เอ้ย ก้อยก้อย เฮ้ยจน อืม โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องน้องอายด้วยนะครับ สวัสดีครับ